สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระสังขจาย เนื้อดินผสมผง หลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดบ้านแค อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท พระรุ่นนี้ได้สร้างในปีพุทธศักราช 2500 เป็นต้นมา โดยรายละเอียดนั้น ได้ทำเลียนแบบพิมพ์ ของเนื้อโลหะทองเหลือง ของทางหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัว จังหวัดสุพรรณ ดังได้เห็นว่าเป็นพิมพ์นั้นสวย จึงได้ มีการสร้างพิมพ์นี้ขึ้นมา เพื่อเป็นของทางวัดของตนเอง เรามาดูรูปแบบของพิมพ์รุ่นนี้ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน ด้านใต้ฐาน ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้าองค์โดยรวมทั้งหมด ใบหน้าจะอวบอิ่ม กลม บริเวณเปลือกตา จะโค้งมน เป็นสัน บริเวณตาในเบ้า ร่องนั้นจะลึกมาก อยู่ที่การกด และน้ำหนักมือของผู้กด บริเวณสันจมูก เป็นสันแท่ง บริเวณปากจะอวบอิ่มและมีร่องกระพุ้งแก้ม บริเวณศีรษะขึ้นไป จะเห็นเม็ดพระศก เป็นเม็ด เรียงกันเรียบร้อยเป็นระเบียบ บริเวณใบหู จะกว้างและยานลงมาจนถึง ระหว่าง ช่วงไหปลาร้า เป็นซอก ร่อง ร่องในหูจะร่องลึก เป็นมิติ ใบหูจะยาวยานลงมา ซอกคอจะล่องลึกเว้าลึกลงไป บริเวณสังคติที่พาดลงมา ให้เราสังเกต เป็นร่อง เป็นระดับ พาดเหนือราวนม ร่องซอกจะลึกบริเวณแขน จะเห็นเส้น ร่องด้านใน เป็นกลีบชั้น บริเวณแขนจะล่ำอวบอิ่ม จนถึงปลายจรดปลายมือ จะเห็นนิ้ว แต่ละจุด สะดือ จะเป็นหลุมบุ๋มลงไป ซอกแขนจะล่ำ นิ้วมือ ชายสังกติเล็กน้อย บริเวณหน้าตัก หัวเข่าจะนูนเว้า ข้อต่อของข้อเท้าจะมีร่องให้เราสังเกต เห็นปลายเท้า นิ้วเท้า ฐานร่องด้านในจะเว้าลึกลงไป ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังเริ่มจากด้านบน ด้านหลังเราจะเห็นเม็ดพระศกทั้งหมดเป็นเม็ด ใบหูจะร่องลึก สังกติที่พาด จะละเอียด และเป็นเส้นซ้อนทับกัน จะหลดลงไป ถึงด้านล่าง เป็นร่อง เป็นกลีบ ร่องด้านหลังจะร่องซอกลึก ใต้ฐานด้านหลัง ร่องจะลึก เราจะเห็นคราบไขว่าน ดินมวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลอยขึ้นมาโดยธรรมชาติทั้งหมดทั่วองค์พระ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านข้าง จะเห็นลักษณะเป็นตะเข็บในการประกบ บริเวณศีรษะด้านบน ร่องตะเข็บพอจะเห็นบ้างเล็กน้อย ต่อจากนั้นเรามาดูด้านใต้ฐาน จะเป็นแอ่งเว้ายุบลงไปเล็กน้อยบริเวณจุดนี้ ให้เราสังเกตเนื้อของพระพิมพ์นี้ไปด้วยในตัว ไขว่านคาบว่าน จะมีขึ้นโดยธรรมชาติ เราสามารถดูใต้ฐาน เพื่อเป็นแนวทางในการดูจะเห็นเกล็ด แร่ทรายเสก มวลสารจะมีอิทิเจปัทมัง ตรีนิสิงเหมหาราช ผงพุทธคุณ ว่านมงคล ดินที่มีส่วนผสมของพระสมเด็จแหวกม่าน ผงขมิ้น ทรายเสก แร่เสก บางองค์อาจจะเห็นแร่อุกกาบาตผสมอยู่ด้วยไม่มากก็น้อย พระกิ่ง พระสังฆจายนี้จะอุดกลิ่ง ถ้าเขย่าดีๆเราจะได้ยินเสียง ท่านได้บรรจุ พระเวท อัดเข้าไปด้วย จำนวนการสร้างนั้นไม่แน่นอน บางองค์จะอุดกิ่งหรือไม่อุดกิ่งนั้น แล้วแต่ตามสะดวกที่เราได้รับ พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่อง อุดมโชคลาภ มหาราบ มหาเศรษฐี สมบูรณ์พูนสุข เมตตามหานิยมอย่างสูง เป็นสิริมงคลกับผู้ที่สวมใส่และบูชา หนุนดวงชะตาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองและดีขึ้น รวมทั้งแคล้วคลาดถึงขั้น กันคุณไสย กันสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม และใครที่คิดร้ายนั้นจะสะท้อนกลับไป พระคาถาในการบูชาของ พระหลวงพ่อกวย เพียงตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยคำว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติสุขโต ชุตินทโรนะโมพุทธายะ นะสิวังพรัมมามะอุ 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 ตามด้วยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด บ้านที่เราอยู่อาศัย บ้านเลขที่เท่าไหร่ บอกท่านไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W M Z ใหญ่ W M 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ